เริ่มจากที่เราเข้าไปในแอป Krungsri Auto เลยนะคะ จะเป็นแอปที่เราไว้จ่ายสินเชื่อเนาะ เราก็กดไปตรงนี้มันจะอยู่ในหน้าแรก เราก็กดตรงจ่ายค่างวดรถได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะเราก็ใส่รหัส พี ไอ เอ็น หก หลักของเรานะคะ เมื่อเราใส่ไปแล้วเนี่ยมันก็จะขึ้นมาในหน้านี้เนาะ จะเป็นหน้าให้เราดูประวัติที่เราเคยชำระไปนะคะว่าวันที่เท่าไหร่เนาะ แล้วก็ประจำค่างวดนี้เราจะต้องชำระเท่าไหร่นะคะ เราก็ดูข้างล่างตรงนี้เนาะ เขาก็จะมีช่องทางในการชำระให้กับเรานะคะ แต่ว่าเราสามารถชำระเต็มจำนวนก็ได้ หรือว่าระบุจำนวนก็ได้ หรือใครจะปิดยอดเลยก็ได้นะคะ อันนี้เราจะชำระแบบตามค่างวดปกติเนาะ เราก็กดชำระเงินแล้วกดธนาคารกรุงศรีค่ะ เพราะว่าจะได้ไม่เสียค่าธรรมเนียมนะคะ จากนั้นเนี่ยมันก็จะลิงก์เข้าไปสู่ธนาคารกรุงศรีอัตโนมัติ แล้วก็กดยอมรับได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะมันก็จะขึ้นมาในตัวของแอปธนาคารกรุงศรีเนาะ ซึ่งเราเนี่ยไม่จำเป็นต้องใส่จำนวนเงินนะคะ มันจะขึ้นจำนวนเงินมาอัตโนมัติให้เราทำการโอนเนาะ โดยที่วิธีการโอนเนี่ยก็เหมือนโอนเงินทั่วไปปกติจ่ายบิลทั่วไปปกติเลยนะคะ จากนั้นนะคะเราก็กดปุ่มชำระเงินทันทีตรงนี้ได้เลยค่ะ โดยถ้าเราชำระผ่านแอปอื่นเราก็จะเสียค่าธรรมเนียมเนาะ แนะนำว่าให้มีกรุงศรีด้วยนะคะ เพราะว่าทำผ่านกรุงศรีออโต้กับกรุงศรีเนาะ มันจะเป็นในเครือเดียวกันเนาะ เมื่อทำเสร็จแล้วเนี่ยเราก็เข้ามาที่แอปกรุงศรีออโต้นะคะ แล้วเราก็กดเข้าไปดูประวัติการชำระงวดนะคะ ตรงนี้ได้เลย โดยที่มันก็จะขึ้นมานะคะ รอประมาณสัก สามสิบ นาทีค่ะ มันถึงจะอัปเดตนะคะว่าเราได้ชำระไปเนาะ บางคนอาจจะสงสัยว่าชำระไปแล้วทำไมไม่เห็นขึ้นเลย เราก็ต้องใช้เวลารอหน่อยนะคะ มันถึงจะขึ้นว่าเราได้ทำการชำระค่างวดนี้ไปแล้วนะคะ นี่สองงวดเลย ก็เป็นวิธีการง่ายๆเลยค่ะ